ยนหุ้นเขาบอกอะไรมาเนาะเราก็ดูหน่อยนึงรู้ตัวอีกทีก็แดงเถือกทั้งพอร์ต ไทยคมครับเจ็บกับไทยคมมากที่สุด ขาดทุนหนักที่สุดก็ เกือบ 100% หุ้นที่มีกำไรที่สุดคือเทสลาครับตอนนี้ขึ้นมา 1,400%
หากเอ่ยชื่อของเจ้าพ่อ Data Science ของเมืองไทยแล้วล่ะก็ หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของดร.ต้า วิโรจน์ จิรพัฒนกุล Co-founder แห่ง Skooldio อย่างไม่ต้องสงสัย ดร.ต้า คืออดีตนักเรียนทุนอนันทมหิดล เจ้าของปริญญาเอกจาก MIT ผู้เคยผ่านงาน Data Scientist จากองค์กรระดับโลกอย่าง Facebook และเคยกระทบไหล่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กชนิดยืนฉี่ข้างๆกันมาแล้ว วันนี้ดร.ต้า ในฐานะแฟนเพจ Mao Investor ตัวยง ได้ให้เกียรติมาแบ่งปันประสบการณ์ในการเล่นหุ้น พร้อมวิเคราะห์เทรนด์หุ้นสายเทคโนโลยี และแชร์เคล็ดลับในการใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูลหุ้นแบบง่ายๆ ไปฟังกันเลย
เล่นหุ้นตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยก็เริ่มเล่นหุ้นเลยตอนนั้นก็น่าจะเหมือน นักศึกษาทั่วไปเซียนหุ้นเขาบอกอะไรมาเนาะเราก็ดูหน่อยนึงแล้วเราก็ซื้อตามเนาะค่อยๆเก็บมา การเล่นจริงๆหวังผลระยะสั้นมากกว่าน่าจะเหมือนมือใหม่หลายๆคนพอซื้ออะไรมาแล้วมันขึ้นเยอะเราก็จะอยากรีบออกเราอยากจะรีบเก็บกำไรเราออกมาเนาะก็จะเข้าเข้าออกออกค่อนข้างเยอะ ช่วงแรกๆมีกำไรอยู่ <laughs> คือพอเราไปอยู่เมืองนอกเราก็ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารเมืองไทยก็ปล่อยผ่านไปรู้ตัวอีกทีก็แดงเถือกทั้งพอร์ตก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับหุ้นไทยเท่าไหร่ <laughs> มีหลายตัวที่ติดดอยอยู่ แล้วตอนนั้นพอดีไปเรียนต่อที่ต่างประเทศปี 2007 พอไปอยู่ที่นู่นปุ๊บ เราก็เลย สนใจไปลงทุนที่นู่นต่อจนเรียนไปสัก 3-4 ปีแล้วเราเปิดพอร์ตเมืองนอกลองเล่นดูดีกว่าช่วงนั้นต้องบอกว่ามีหุ้น tech ใหม่ๆเข้ามาเยอะ คือเหมือนเรากำลังพยายามเดาอนาคตนะบางทีเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมาไม่มาเช่น Amazon ตอนเริ่มเนาะเขาเริ่มจากเป็นร้านขายหนังสือเนาะทำ e-commerce ขายของไปคือคนก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเติบโตมากแต่สุดท้าย พอเขาเริ่มเป็น marketplace เขาเริ่มให้คนมาขายของบนเว็บเขาได้เนาะมันก็เติบโตแบบก้าวกระโดด นี่คือซื้อแบบตอนเป็นนักศึกษาซื้อ Facebook ได้ตอน28เหรียญนะตอนนี้ราคาเขา264เหรียญ เราซื้อ Amazon ตอน286ตอนนี้ Amazon ราคาอยู่ที่ 3,000 เหรียญขึ้นมา 945% หุ้นที่มีกำไรที่สุดคือ Tesla ครับตอนนี้ขึ้นมา 1,400% รองจาก Tesla คือ Netflix เนี่ยขึ้นมา 1,000% ซื้อไว้ตอน44เหรียญตอนนี้500กว่าเหรียญ อันนึงเลยที่เราเห็นเราไปทำงานในบริษัทเทคโนโลยีเราอยู่ในแวดวงเทคโนโลยีเราก็เห็นว่าเอ้ยพวกนี้น่าจะเป็นอนาคตมันน่าจะเติบโตได้อีกนะครับการที่เรา เข้าใจหุ้นเนาะเข้าใจ nature ของมันแหละเราเป็นคนเทคโนโลยีเรารู้ว่าอะไรน่าจะไปต่อได้แล้วเราก็ กล้าซื้อในจังหวะที่คนอื่นเขายังแบบเฮ้ยบริษัทนี้มันจะเติบโตจริงหรือเปล่า หุ้น tech จริงๆผมว่า น่าจะต้องเมืองนอกแหละ ตอนนี้จริงๆ ตัวใหญ่ๆ ตัวที่เติบโตเร็วๆ ก็จะอยู่ตลาดต่างประเทศทั้งหมดเนาะ ก่อนหน้านี้ทุกคนจะโฟกัสตลาดอเมริกา ตอนนี้เทรนด์เริ่มมาที่ตลาดจีนเริ่มเป็นตลาดทางเลือกนะครับ แล้วก็ล่าสุดคนเริ่ม mention เวียดนามเยอะ แต่ว่าตัวหลักๆ ส่วนใหญ่ยังอยู่ในสหรัฐอเมริกา แต่อย่างที่บอกโตเร็วก็มีโอกาสร่วงเร็ว เช่นตัวใกล้เคียง Facebook หลังจาก Facebook ออกมาจริงๆมี Twitter มี Snapchat ก็เติบโตเปรี้ยงปร้างตอนเริ่ม แล้วก็เหมือนจะทิ้งดิ่งลงมาไอ้ skill เดิมๆของเราในความเป็น VI ที่เราต้องแบบต้องอ่านให้ขาดอะว่าผู้บริหารคนนี้เขามี vision หรือเปล่า ถ้ามีคู่แข่งมาเขาจะยันคู่แข่งได้หรือเปล่า มีหลาย ๆ บริษัทที่ทำสิ่งที่เรียกว่า algorithmic trading เนาะคือการที่ใช้คอมพิวเตอร์ตัดสินใจเลย จะซื้อจะขายอะไรยังไง มีหลายบริษัททำได้นะครับ ถามว่าทำไมทุกคนไม่ทำ <laughs> เพราะจริง ๆ มันทำไม่ง่ายขนาดนั้นเนาะนอกจากทีม Data Scientist ที่แข็งแรง จริง ๆ เขามีทีมที่วิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ตลาด วิเคราะห์อะไรพวกนี้เอามาเป็นส่วนหนึ่งของ Input ในโมเดลนะครับ basic ที่สุดผมว่าอย่างน้อยเราสามารถเอาข้อมูลในหลาย ๆ มิติค่อย ๆ มาวิเคราะห์มาไล่ดูว่าเอ้ยตกลงหุ้นตัวไหนน่าจะเป็นตัวที่เหมาะกับ risk profile ของเรามากที่สุดเวลาเราลงทุนเราก็ต้องรู้ว่าเรารับความเสี่ยงได้เบอร์ไหนถ้าใครรับความเสี่ยงได้เยอะก็อาจจะอยากเลือกหุ้นแบบหนึ่งใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยก็อาจจะอยากเลือกหุ้นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวมาลองทำให้ดูเร็วๆแล้วกันเนาะว่าถ้าเราใช้เครื่องไม้เครื่องมือเป็นมันจะช่วยให้เราวิเคราะห์หุ้นเอาข้อมูลต่างๆ มาดูง่ายขึ้นได้ยังไง สมมุติผมไป Google มาเนาะ best US stocks เนาะอยากเล่นตลาดอเมริกา best US stock to buy ได้อะไรมาบ้างเนาะก็มีเว็บไซต์นี้เนาะ เขาให้หุ้นมา 21 ตัวสำหรับ 2021 จากตรงนี้เนาะเราอยากได้เฉพาะหุ้นที่อยู่ใน list top 21 เมื่อกี้เนาะเริ่มที่ iRobot จบที่ Amazon นะครับ ผมก็จะก๊อป ออกมาแค่ถึง Amazon ตัวนี้ปุ๊บ นะครับ แล้วก็มา paste ต่างหากไว้ปุ๊บ โอเค เท่านี้นะครับเราก็จะได้รายชื่อหุ้นทั้งหมดที่เราต้องการแล้ว ถ้าใครใช้ Google Sheet เนี่ยถ้าเป็นหุ้นต่างประเทศจริง ๆ แล้ว Google Sheet มันสามารถต่อกับ Google Finance ได้นะเราสามารถดึงข้อมูลหุ้นเอาเข้ามาวิเคราะห์ได้เลยเนาะเช่นเบื้องต้นผมอยากรู้ราคาก่อนนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง Google Finance นะครับ เลือกชื่อหุ้น ใส่เข้าไปว่าอยากได้ price นะครับ ถ้าไม่ใส่อะไรเลยก็จะได้ราคาวันล่าสุดขึ้นมานะครับปุ๊บ โอเค ผมได้ราคาหุ้น ล่าสุดมาหมดแล้วเนาะอีกอันนึงที่เราอาจจะอยากได้สมมุติบอกเราอยากได้ PE เนาะเราอยากดู PE ด้วยอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถใส่ PE เข้ามาตรงนี้เนาะเราก็จะได้ PE ของหุ้นตัวนั้นๆนะครับ ซึ่ง มีหลายตัวเนาะเป็น error คือถ้าเราไปดูเนี่ยหุ้นพวกนี้มันขาดทุนอยู่ครับ มันขาดทุน PE ของเขาก็จะไม่คิดออกมาให้นะครับ หรือเราอยากจะดูกราฟเร็วๆเนาะจริงๆมันก็จะมีคำสั่งที่ชื่อว่า spark line เนาะเวลาเราดูหุ้นมันก็จะมีไอ้เส้นหุ้นเล็กๆนะครับจริงๆเราสามารถ ทำเล็กๆ ง่ายๆของเราได้ในนี้เลยนะครับปึ๊บ ทำให้ดู เราต้องระบุช่วงเนาะว่าเราอยากได้หุ้นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่สมมุติผมบอกผมอยากได้ตั้งแต่ต้นปี นะครับถึงปลายกุมภาแล้วกันเป็น 2/28/2021 โอเคเราก็จะเห็นกราฟพวกนี้นะครับ ออกมาเป็นเส้นสวยงามเรียบร้อยถ้าเราทำละเอียดละเอียดกว่านั้นเช่นเสียงสมมติ iRobot เนาะผมอยากเห็นหุ้นย้อนหลังไปนานๆเลยผมขอก๊อปสูตรตรงนี้มานิดนึง นะจริงๆผมสามารถมาทำอย่างนี้ได้ นะครับผมใส่ช่วงไปยาวๆ เอาตั้งแต่ต้นปีแหละจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ ถึง ปลายปีตรงนี้ นะครับ ปึ๊บ สิ่งที่ออกมาเนาะเขาก็จะมีเนี่ยเป็นรายวันเลยนะครับว่าแต่ละวันปิดที่เท่าไหร่นะครับแล้วพอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเราสามารถเอาไป plot กราฟเอาไป วิเคราะห์หุ้นเหมือนเวลาเราใช้พวกเครื่องมือในการวิเคราะห์หุ้นทั่วๆไปได้เลยสำหรับหุ้นแต่ละตัวเนาะถ้าจริงๆเราอยากจะลองมาวิเคราะห์เจาะลึกเราสามารถเอาข้อมูลย้อนหลังมาดูได้นะครับเช่นอย่างตรงนี้เนี่ย ตอนนี้เราไม่ได้ระบุวันที่เนาะถ้าสมมุติ อันนี้ผมก๊อปตรงนี้มาใส่นะครับแล้วก็ใส่ช่วงตรงนี้เพิ่มเข้าไปเนาะว่าวันที่อยากเอาตั้งแต่ย้อนกลับไปสัก10วันก็ได้เป็นข้อมูลย้อนหลังเนาะ สิ่งที่ได้คือเราก็จะได้เป็นเนี่ย ของหุ้นแต่ละตัวเนาะข้อมูลย้อนหลังลงมานะครับจากข้อมูลตรงนี้นี่คือราคาทั้งหมดนะครับถ้าเราอยากจะไปทำการคำนวณเพิ่มเติมเนาะว่าราคาวันนี้มันบวกลบขึ้นจาก5วันที่แล้ว10วันที่แล้ว1เดือนที่แล้ว กี่เปอร์เซ็นต์เนาะเราสามารถทำการคำนวณพวกนี้ได้แล้วเราจะได้เอาข้อมูลพวกนี้เอามาใช้ในการสกรีนหุ้นของเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ข้อมูลจาก Google Finance เนี่ยเราสามารถดึงข้อมูลที่เป็น PE volume อะไรต่างๆเนาะใครมาด้วยเทคนิคไหนสูตรไหนตำราไหนจริงๆก็สามารถมาเขียนสูตรทำตรงนี้ง่ายๆนะครับแล้วเราก็จะได้มี list ของ stock ที่เราสนใจแล้วก็เอามาวิเคราะห์ง่ายๆใน Google Sheet ของเรากันนะครับทีนี้พอเวลาทำแบบนี้ปุ๊บหลายคนชอบถามว่าเอ้ยแล้ว หุ้นไทยทำยังไงดีนะครับถ้าง่ายๆที่สุดเลยแล้วกันเนาะถ้าเราเข้าไปในเว็บ Settrade เนี่ยหน้าตรงนี้เขาก็จะมีข้อมูลย้อนหลังนะครับอยู่1หน้ามีไม่เยอะมากเนาะจริงๆมันมีท่าซับซ้อนถ้าเราอยากจะดึงมาเยอะๆแต่ถ้าเราอยากง่ายๆเนี่ยเอาแค่ข้อมูล1หน้าเอามาใส่ Google Sheet สามารถ ทำได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เดี๋ยว ทำตัวอย่างให้ดูไวๆนะครับก็ถ้าผมอยากได้ข้อมูลเนาะหุ้น Delta ที่หลายๆคนน่าจะสนใจเนาะ มันก็จะมีคำสั่งชื่อว่า import HTML ง่ายๆเลยนะครับเราก็ใส่ URL หน้าเว็บเข้ามาบอกว่าเราอยากจะได้ตาราง table ที่ 1 ที่อยู่ในหน้านั้น enter ปุ๊บ ผมก็จะได้ราคาหุ้นย้อนหลังมาแล้วนะครับตัว header ตรงนี้เป็นภาษาขอมนิดนึงเนาะภาษามันเข้ามาไม่ค่อยถูกต้องแต่ว่าเราก็ไป copy ปรับง่ายมากฝากถึงลูกเพจ Mao Investor ทุกคนละกันนะครับก็ จริงๆ การลงทุนเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้จักเอาข้อมูลเนาะพยายามเอาข้อมูลมาช่วยคิดมาประกอบการตัดสินใจในการเลือกหุ้นนะครับก็จะทำให้เราลงทุนละกันด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ
เลือกหุ้นต้องใช้ข้อมูล แต่ถ้าผมเลือกคุณแล้ว รับรองว่ารักหมดใจ